ไม่เกลียดอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ส่งตัวส่งตัวส่งตัว
สวัสดี ครูไม่
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดเป็ด
เอาไปเอาไปกลับไปกลับไปกลับกันลูก
เดี๋ยว ไม่กรีด แบบ ก็เมื่อวานที่ครูเป็ดพูดอะค่ะ ก็หนูก็ขอโทษที่แบบหนูจริงๆหนูไม่ได้ตั้งใจจะแบบให้มันแบบว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะจริงหนูก็รู้ว่าแบบครูเป็ดแบบปรารถนาดีอยากให้แบบว่าหนูเข้ากับเพื่อนๆคนได้ค่ะ หนูก็ <laughs> ขอบคุณครูเป็ดมากค่ะที่แบบ ครูเป็ดแบบว่าสอนหนูค่ะ
ครูเป็ดก็มีอะไรให้กูด อ่ะให้กูดอ่านดังๆอ่านดังๆให้เพื่อนฟัง ให้เพื่อนฟังอ่านดังๆ อ่านลูกอ่านดังๆชัดๆ
ครูเป็ดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากเห็นหนูแข็งแรงดีและกลับเข้ามาในบ้านได้อย่างสดใส ครูดีใจมากความอ่อนแอที่เกิดขึ้นมักจะทำให้เราเข้มแข็งและแข็งแรงตามมา ครูจะพยายามประคับประคองหนูและสอนหนูให้นุ่มนวลที่สุด และครูอยากเห็นหนูในอยู่ในโปรแกรมจนจบซีซั่นห้าเพื่อพิสูจน์สปิริตและความสามารถที่หนูมีให้ทุกคนเห็นว่าหนูสามารถทำได้อย่างสง่างามจนจบซีซั่นครูขอให้คุณ คุณพระคุ้มครองหนูให้หนูเดินบนเส้นทางนี้ได้อย่างสวยงามและปลอดภัยค่ะด้วยรักจากใจพี่เป็ด
จริงๆนะ คือต้องคือต้องอยู่นานๆนะ
ครูอย่าร้องไห้ดิ
ก็รักอะ รักนะ ก็ พิสูจน์ตัวเอง ด้วยสปิริตและความสามารถของเรา ให้แบบจบซีซั่นเลยอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้น มันต้องผ่านไปให้ได้จนจบเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เราออกไป ไม่แน่นะ
ขอหน่อยทิชชู่หน่อยครูร้องไห้
เดี๋ยวไม่ต้องเลยไม่แน่นะน้องกู๊ดออกไปอาจจะแข็งแรงกว่าพวกเราก็ได้ เพราะเขาผ่าน
ทิชชู่หน่อย
เรื่องแบบเรื่องไหมลูก
เช็ดเช็ดเช็ดด้วย
<laughs> น้องกู๊ดผ่านเรื่องอะไรมาเยอะอะน้องกู๊ดอาจจะแข็งแรงกว่าคนอื่นก็ได้
ไม่ไม่หรอกค่ะ
จริงๆนะ ต้อง ต้อง ทำ เอ๊ะเย้
เอ๊ะ
ครับ
อยากได้มาก
อุ้ยถอดได้ด้วยอ่ะ
เฮโรโร
อยากได้มั้งอ่ะถอดได้ด้วยอ่ะ
เอ้ยหนูเอาตัวกันพี่เอาตรงนี้ไป
เฮโรโร
ถอดได้อ่ะ ถอดได้
ดูดิดูหัวมันดิ
หัว หัวงอมากเลยอ่ะ
หัวทุยมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
น่ารักอ่ะทุย ถอดได้อ่ะ
ทุย
จะไม่จะไม่ให้ครูมาเขียนชื่อค่ะ แต่ครูเป็ด
คาราบาว ทุย
สวัสดี โอ้ยกินหอมมากเลยอ่ะ
ประเพณีนะต่อก่อนครูต้องไล่ทีละคน
แหมครูไม่อยากก่อนครูไม่ครูไม่ต้องบอกเลยค่ะครูไม่มันต้องมาอ้อมอ้อมผ่านเพื่อนเพื่อน
พูดมาเลยเดี๋ยวครับ ต่อพูดมาเลยเนี่ยต่อพูดมาทีละคน
แหมรู้นะอยากก่อน
อะไร
ตีตอนไหนก่อนเราไม่เห็นดีเลย
คิวครับ
แต่กลัวหายใจไม่ออก
อ่ะ
ขำมากก็บอกว่าว่าครูบอกว่าต้องกูดกูดหายใจหายใจช้าๆหายใจคนเขาเป็นคนเขาหอบอยู่เขาต้องหายใจเร็วพอพูดได้ไงหายใจช้าๆ
เรามาลุยกัน สู้ๆนะ น้องไม้เราทำอะไรกันก่อนดี
อะไร
วอร์มหน่อยไหม
อ่ะ warm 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 warm
warm กัน
สักสิบเพลงแบบเมื่อวานดีไหม
โอ้อ๋อใช่ค่ะเมื่อวาน
สิบเพลงแบบเมื่อวานดีไหม
เดี๋ยวพี่เป็ดไปเอาน้ำก่อนเนาะ
ครับ
warm แล้วก็เดี๋ยวเรา warm นะคะ แล้วเราก็ทำ medley เออ theme song กลับมา theme song เอาเหมือนอาทิตย์ที่แล้วดีไหม
สวย
ดีป่ะ
สวยดีครับ
ดีไหมเอาเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว หรืออาจจะปรับ pattern น้องกู๊ดกับน้องโบให้ว้า อะไรอีกนิดนึงอาจจะปรับตรงนั้น แต่ว่าเอาเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่เดินที่เราเดินแบบว่าออกไปปุ๊บแล้วเราก็สวนกลับแล้วก็นั่นนะนะ โอเคงั้นก็แป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราทำเมดเล่ผู้หญิงเคลียร์ท่าเมดเล่ผู้หญิงนะคะแล้วก็เคลียร์ท่าน้องโบแล้วก็ผู้ชายไม่มีอะไรใช่ไหมเพลงเร็วเพลงเร็วสบายใจได้ เออ เชื่อใจนะ โอเคงั้นก็มีน้องโบคนเดียวที่จะต้อง เอาให้ได้อย่างที่ เราคุยกันวันจันทร์นะแล้วก็น้องมิกมีอะไรไหมลูกเพลงเพลงเดี่ยว เพลงช้านะ แล้วน้องกีนะลูก น้องกูก็เพลงช้าสวยๆไป power ไป โอเค งั้นเรา warm กันเดี๋ยวครูเป็ดไปเอาน้ำเอาน้ำไหมน้องไม้
ไปหนูไม่เอาให้ค่ะเปลี่ยนแปลงกบน่ารักเนอะ
ฮะ
มีกบสีหมดได้
เอาเปล่าลูก เร็วๆเร็ว
ไม่เอาด้วยด้วยด้วย
อยากเต้นอยากเต้น
พี่เก๋เต้นโชว์
อยากเต้นไหมอยากเต้นไหมอยากเต้นไหมว่าไม่ได้เต้นนานแล้ว acceleration แล้วเอาแบบ อย่างนี้เนาะโอเค
เตรียมเลยครับเด็กๆเตรียมเลยครับ
มันจะปวดฉี่แล้วมันผม
เต้น